ผู้นางเออไอ้ายสั่งป่าไหลว่ากลางไห้แก้มหมูกาเดโนกาสบายดีเจ้าค่ะ สิพากันไปไส
สบายดีป้าลุง
ฮะ
พากันไปเที่ยวน้ำแม่น้ำโขงพี่น้อง
สิไปเล่นน้ำบ่
สบายดี
สิลงอาบน้ำโกง
เออ
ไปกับไผ
ไปกับอีพ่อไปกับผู้หนานำลุงมีลุงมีกับท่านมา
พ่อผมว่าตายได้คอยแก้ใหม่เมื่อวาน
อืม ขาลุงมี กับผู้แหวก
สิกินข้าวถ้าได้กินข้าวเที่ยงซะ
ก็ได้เมื่อแต่ตรงนั้นมา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงน้ำกันนะพี่น้องสบายดี
โดยสวัสดีเจ้าค่ะ
ระเบ้าระเบ้าโทรศัพท์ทางหลัง
ได้อะไรกินเจ้าเอ่ย
ลาบยัง
โอ้ยลาบซีดนะนี่นะ หมูซีด
ซื้อมาเลยเห็ดเอง
หมู
ซื้อมาเลยเห็ดเอง
สิกินข้าวกันเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ยมามามาเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
อยู่เพื่อนเจ้าของมีข้าวกินพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเพื่อนหมู
กินข้าว
พูด
มาฮอดแล้วก็มีผักข้าวมาเตรียมพร้อมเลยค่ะ
เออ เขาบอกมีเขาก็สิลงเล่นน้ำอาบแมบน้ำคลองบ่ไปบ่
ไปอยู่นะครับยันบ่สบาย
ฉันก็อยากไปอยู่
ทะเลมสิ
ยันมันไม่แห้งมาแหกป่าป่ามอื่น
เนี่ยป้าป้าไปเลยเจ๊
ไป
เอาไปนั่งเล่น
เออ
มันว่าเราบ่พัง
แทนละ
เนี่ยป้าป้าไปไหน
เอาเผื่อ
อืมน่าลงพื้น
คุณแม่ก็หามบ่อยากให้ไปหันไปนี่
อืมไปสิอยากให้ไปเนาะ
แผลคอมันได้ทราบว่าจะอยากไปนั่นไปนี่อยู่
อยากไป
อืม
ไปก็อดเอาปานย่านบ่ได้ไปเนาะ
ไปอยู่แล้ว อือแม่นความ
อื้อ
เช้าแล้วก็ไป
มันสิพอกินบ่
บัดอยากไปใช่ก็ได้
เอามาเขา
ย่านเย็บย่านปวดแล้วเขาสิอยากให้ไป
อือยันเจ็บยันปวดแล้ว
แดดปานนี้ไปมากนอนบ่ได้แล้วนอนรถ
มัน ได้เด้อ
มาบ่
มาเลยเนี่ย
ใช่แล้วบ่
ไปบ้านมันจะห่อเอาไปแกล้งก่อนจ้า
เป็นว่าปัญญา
บอกคันไปรอบสองแล้วมันยากได้เจ๊แพ้นะมันปวดยากได้คันรอบสองรอบสามนั่นคันทางระวังได้รอบ
แม่น
ตายให้เห็นบ่พ่อใหญ่ไปอีรอบท้องหลุดมากเขาล้อ
แรกได้เช้าเลยคือเช้า หมักก็เหรอ
มักเลย
พ่อใหญ่
คนใหญ่เลยเนาะ
มักกูเหรอ
แล้ว
เอาพ่อใหญ่ก็ไปรอบสองแล้วมาเราจังเป็นนะ
บ่ พ่อใหญ่นะของผ่าตัดรอบสองนะมันเลือดไปเปื้อนตับบัดนตะกี้เราบ่ได้เป็นเรื่องตับผ่ารอบสอง
แล้วหลุดไปรอบท้องหลุดตาย เห็น
ถ้ารอบสองแล้วบานเลือดไปข้างเพื่อนตับ
อ๋อ ผ่าแผลเก่าเนาะ
เออผ่าแผลเก่ามันตกข้างมันนี่เลือด
อืมผ้าเพเก้า
เขาเจ้า
ตกข้าง
แล้วพ่อใหญ่จะไม่ตาย
ไปผ่าแผลเก่าวะ ผ่าแผลเก่ามันมันเศร้า
ไปรอบสองมันว่า
มัน
ยากเลยมันสมานยากเลย
พ่อไปทางใหม่เอาแล้วอะ
หัวใจยังไงยังได้เนาะ
ว่าเขาไปปาดอีกรอบทองเนาะ
ไปว่ารอบสองเราจังได้เป็น
ผ่าแล้วผ่าอีกอย่าง
แล้วว่า
นี่ฮะ
คือกันนี่แหละ
ใส่ลงหำพ่อใหญ่น่ะ
ผ้าใจเลือดคือกัน
เออ แล้วก็ไปปาดอีกเทื่อลำจังแล้วเราจังได้เชียร์หั่นน่ะ
ไปรอบสองมา
เออ ก็คาลัมนี่อีนี่
เพิ่นสิว่ามัน
สิเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยจ้า
บ่มีมีแต่ว่าอันบ่ได้ผ่าใส่ผ่าใส่หั่นน่ะ
เพราะไงนั่นเขาบ่ให้ตีแห้งละเพิ่นหัก
มีแต่ว่าบ่ตัด
นางบ้าน
โอ้
มันตีแห้งแน่ละบาดนี้แพ้
ไม่
กันย้อนมีความเชื่อบ่ได้ผ่าใส่บ่ได้ผ่าใส่
นบ่เท่าเลยเลือดมันไหล
มีแต่ว่าบ่ตัดใส่บ่ตัดใส่
ดีแล้ว อืม ใส่สุดแต่ทานล่อนั่นมันขาดแล้วมันก็ลงไปอะ
อันนี้เลยตัวสำคัญ
เป็นใส่เลือด
ทุกคนใหญ่ห้องเช็คเบิดแล้วบ่ได้มีอิหยังก่อนละสิผ่า
บ่บ่มี
บ่แล้วผัดโรคตับมันตะสะของเลือดมันจะเปื้อน
เลือดมัน
เลือดข้างเปื้อนตับ
ผ่าลายเทื่อแล้วมันเลือดเปื้อนขึ้นเลยขึ้นเลย
ให้มันคือมืดเลยนี่มันคือมืดเขามืดครับ
จากว่าหันเพิ่นเปื้อน
โฟกัสนะคะยับเลยเด้อค่ะฉันเมื่อยยับหล่อนน่ะนะคะ เออ
อ้าวเฮ้ย
ไปใส่กันมืด
มันมันมันอันนี้แบบมันมันเห็นหนามึงสวยมันเลยแบบว่าโฟกัสหนาไปก่อนเขาจะเห็นความอันนี้แตกต่าง
แม่นพวกเจ
มันก็เลยมืดลงมืดลง
มื้อนบ่สิกลับมื้อล่ะ
มืออื่นมือนี้กลับมืออื่นมาใหม่มือฮื้อมืออื่นกูจะได้นอนพี่นั่น
มื้อนี้สิกลับอยู่
กูจะคิดได้นอนเป็นหมู่มึงบะ
อืมเพราะว่าพระป่านะคะ
มืออื่นนี่แต่ว่าเขาแห่นะเจ๊กลับมืออื่น
มันแดด
ยังออกอยู่เฮ็ดนะ
อ๋อ
ออกแต่เขาบ่ได้เก็บมื้อนี้นะ
ไปเก็บเอาเนี่ยมาเก็บเอาเนี่ย
ไปเก็บเอาได้ไหม
วานเอาไปซื้อมาลอยหนึ่งมาขั้นสด
โอ้ยมันปลูกเฮ็ดเพื่องเดี๋ยวมันออกกำลังออก
ปลูกให้เปลือกกำลังออก
อะไรติเจ๊
อืม
เอาจะได้กินเห็ดเพื่อเจ๊เลย
ถ้าเขาได้อาทิตย์อาทิตย์เดียวแล้วนะมันออกแล้วเริ่มออกแล้ว
เอามันห่อนเลย
ให้โคแนวนี่เด้อมาใส่เครื่องเนาะยามฝน
สั่งหัวเสื้อมาบริแพงไหนสามร้อยสุดหนึ่งนั่นแสนหนึ่งสุดหนึ่งนะ
เอา บ่ได้ถามมึงแต่แอนเพิ่น
เออเอออยากได้เด้เนาะ
สุดหนึ่งแสนหนึ่งนั่นได้หัวเสื้อหกก้อนหกก้อนน่ะปลูกได้บักได้หลายหนึ่งใด
เออมาใส่ เออ
เพราะนั้นกูปลูกสองตะกร้านะใส่แค่สองก้อนเองแล้วที่เหลือกูก็ไปโวยใส่ไอ้ต้นบักอันนี้
ใส่เครื่อง
ปลูกได้หลายมันมี
แต่แอนคือว่า
เออได้เนาะเขาจ้างเอาหัวเสื้อเอาเนาะ
ชุดหนึ่งมันมีมาให้นะมันมีพวกไออาหารมันพร้อมมาให้คือครบชุดคือสามารถปลูกได้เลยน่ะ
จะถามพอบอกพงนะหมอมันไปเอาอัน
แสนหนึ่ง
นางฟ้า
สร้างน้ำมันอันแม่ร้อยแล้วมันเก็บแล้ว
เริ่มออกแล้วครับปลูกในตะกร้า
ฮดคุมื้ออยู่
หมดแล้วโหดมันกระแส
โอ้ยกินข้าวกันจนอิ่มจนมานอนพักผ่อน
มานอน
เพิ่งถามสายต้นปลายเหตุว่าผู้ใดอยู่ข้างหลัง พี่น้อง
อีหยัง
พี่น้องเอ๋ย
ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
เขาคือไผ่
เธอ
เขาคือไผ่ถามอติ
อันเจ้าคือผู้ใดบ้านใด
ซื้ออย่างบ้านใดเมืองใดแขวงใด
เดี๋ยวสิถามเดี๋ยวมากับนางพอล่าพี่น้อง
มากับเจพล่าเพิ่น
มาขายป่า
อยู่เซโนบ้านโคกใหญ่
โอ
บ้านโคกให้ญ่ซีโน
ก็บอกว่าจะเอาโควิดมานำนะ
บ่บ่มาเนี่ย
เออ เออ
มันเป็นตากล้องให้
มาเป็นตากล้องชั่วคราว
เออเป็นมือกล้องแล้วก็เป็นคนขับรถ
ครับ
เอามาร่วมมาร่วมอันกิจกรรมนู่นนี่นั่น
รถทีมงาน
แบบคล้ายๆอันเบาเป้กับอำมาลาอะไรพี่น้อง เออน้องเพิ่นก็
ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมา
ต้องการเฮ็ดอยู่ ต้องก็ก็เฮ็ด YouTube คือกันน้องเพิ่นก็มักสายนี่บ่
แมน แมนหนักใจนี่ก็เลยมาฝากปีฝากไข่
เออก็เลยมาหาเจพรานะเจ้าค่ะ เออ
ก็เลยสิมาฝากปีฝากไข่
ผักพีหรือผักโตนำ
จากกยันได้ฝากเบิดสุดอย่างอยู่
ฝาก ไว้ ฝากไว้ทุกอย่างไว้
สงสัยจะได้ฝากเบิดสุดอย่างอยู่
ฮะ
ฝาก ฝากช่องแต่ฝากหลายอย่างอยู่
เออ ฝากซ่องเหรอฝากหลายอย่างอยู่โอ้ยต้องคิดฉันแล้ววะเนาะ เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวพวกนางสาวโหสิมาตอดใช่ป่ะเนี่ย
บ่ค่อยผู้สนุก ปีไอ้
ฮะ
คิดผิดหรือคิดถูกมาเนี่ยแม่นั่งคำนวณอยู่ประจักษ์ข้อยคิดผิดประจักษ์แม่นั่ง
เนาะ
โอ้คิดถึงแล้วเนาะ
คำนวณ
ปัดเมื่อภาษีว่าบ่ไก่หัวโกนอยู่บ่
เมื่อสิไปนั่งไห้เด้เฮ้ยนั่งไห้ขี้หดฮอดแม่ คนบ่เคยพัดพรากจากแม่ว่าซั่นนั่งไห้ขี้ฮอดแม่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่แม่เพิ่นกาลูกชายสิเมื่อแล้วก็มานอนนำลูก
เออ
ลูกชายสิ
ว่าเรา
มาแต่มื้อใด
ไป
เราคิดฮอดแม่
นี่
มาเมื่อวานมาเมื่อ
เด้
ตกลง
เช้า แต่เมื่อคืนนี่นะ
ตกลงมามื้อเช้านี่
นะฮะก็มาสั่ง
แล้วก็พาล่องเลย
เออ
แม่
โอ้ตาย
ปกตินั่น แม่ว่าลูกก็นอนเฮือนผู้เดียว แม่นอนหน้าเมื่อคืนน่ะลูกแม่เขามานอนนำ
เออ
แต่สิคิดฮอดลูกอย่าลูกไปดนว่าสัตว์
เออ
สายเดียว
เออนางพระก็อันเลยพามาขายป่าแล้วก็มาฮอดนางอำมาลากากีจ้ะค่ะ
แล้วก็สิพาไปแล้วก็สิพาไปกลมันนะคะ
น้องเพิ่นมาแต่เซโนพุ่น แม่นบ่
เออพาไปเฮ็ดสุยากันแล้ว
เซโน
อยู่อยู่บ้านใดเอ่อ
พวกใหญ่
บ้านโคกใหญ่ เมือง
อุทุมพร
อุทุมพร
แข่งซอนในเขต
บ่รู้จัก
อุทุมพร
ทางไปแกงเกาะกันแหละ
อ๋อเมืองอุทุมพรเนาะ
เขาไปแกงเกาะเขาผ่านเมืองอุทุมพร
แม่
เมืองจำพรเด้อซะ
อยู่
เมืองจำพร
ใกล้ๆกัน
ยับลงมาอีก
ตามน้อยอีกบ่
ยับลงมาอีกแต่กะ
มันจะพรกับซุยถ้าไปเล่นซุยให้นะ
อ๋อ
ซุยนะอันนี้ซุยเมืองจำพรนะกะขึ้นไปอีกนะครับแม่นอุ
อ๋ออ๋ออ๋อเมืองจำพร
อุทุมพร
บ่าวสุกเพิ่นสิแวะเอาฉันก็สิมีมาคือกันบ่าวสุกน่ะกี่ตัวนางว่าสิมามื้อนี้คือบ่มามื้ออื่นก็บ่รู้
ได้ เมื่ออื่นมาฮอดผับป่ามาถึงผับป่าก็ดีคือกัน
เออ มาพะป้าเด้อบ่าวสุก เพิ่นว่า เออเออฉันนี่แหละว่าเอง อันเพิ่นว่าโอ๊ยจักสิไปไปแน่ก็เลยว่า อันไสบอกว่าสิมาบัดสิมาแท้ๆเพิ่นยังคิดสองใจอยู่ ว่าสิไปเมืองจำพรเพิ่นไผว่า
เราจะเมืองจะพรก่อนบ่
อืม เพิ่นสิมาส่งครูบาอยู่
เมืองจะพรมีงานใด
ปากซ่อง แล้วเพิ่นว่าสิแวะมาเล่นนำบ่าวสุกพี่น้องบ่าวสุกท่านได้ทักไปหาเลาซ้ำเพราะว่าเพิ่นเก็บบ้านเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดเวียกเรือนเพิ่นทันแล้ว เพิ่นสิให้คำตอบว่ามื้อแลงอาจถ้าบ่แลงบ่มื้อแลงบ่มาฮอดก็น่าจะเป็นมื้ออื่นบ่าวสุกบ่าวลาวคนอินดี้
เอ่อจากคนที่ดึงข้อมูลเงินให้แล้วกลายเป็นคนคุยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
น้อยก็สิกลายเป็นอีหยังบัดนี้
อ๋อเป็นเป็นอ้ายน้องกัน เออถ้าเป็นผู้บ่าวก็ยิ่งดีแล้วเรานิสัยดีนั่นไผสิบ่อยากได้เออ
เออ หล่อพ่อมเฮ้ย
เฮ้ยหล่อพร้อม
อืม
อ้อ
เป็นยูทูบเบอร์ดังอีก
ตั้งช่องนั่นต้องตั้งช่องให้ผู้นี้เออ
ยูทูบเบอร์ดังกว่าเขาอีก
ลาวแห่งโอ้ยดัน
คนติดตามเท่าไหร่ก็เจ็ดเนี่ยเนาะ
ดันช่องคนนะโอ้ยเฮ้ย
เขาจะขึ้นนะ
ดันช่องแทบทุกช่องลูกหลานเต้าเรา อันครอบครัวอินดี้นะสิว่าแล้วก็เออ
เอา ไอ้
เออแล้วเขาแต่ว่าเขา
คนติดตามเราเจ็ดหมื่นกว่าบ่
support อันการถ่ายคลิปกันดีๆเลยเออช่วงนี้ของผู้นั้นช่องนั้นเขาช่วงช่วงเป็นช่วงในคนคนในครอบครัวเนี่ยแต่ว่าเขามีช่องเบิดเด้
เขาคัดแยกเด้บ่ให้ถ่ายวนถ่ายมั่ว
เออ บ่ได้มั่วกันนะ
คือบ่ได้ถ่ายคือเฮาแบบว่าบ่ได้
เออถ่ายคลิป
ได้ไปแห่ผ้าป่ากะหุ่มพึกๆพอได้บ่มีมือกล้องก็จบ คือกูนี่ไปแต่ละงานบ่มีมือกล้องก็จบบ่ได้คลิปน้ำหมู่ค่ะค่าแต่เวียก
ได้ ได้แต่ตอนจบบ่
ได้แต่แล่นน้ำแต่น้ำเวียก
ได้ได้แต่ตอนจบเวียก
เออ อันนี้แห้งฉันได้ดูแลไล่สดอีกแห้งกับสิบได้น้ำหมูอีกใครเนี่ยเออมีมือกล้องละค่ะฉันบ่ยอมนะคะงานนี้ฉันมีมือกล้องนะคะ
แล้วก็ เออมีมือกล้อง
มีกล่องใหม่
อืม
มือกล้องใหม่ใครดอกมีมือกล้องใหม่แล้วค่ะ
มีมือกล้องแล้วฉันก็คือสิบ่ผิดพัดผิดพลาดผิดพลาด
คล้ายๆบ่จิมมี่บ่พี่น้องโรงมักเมียเขา
คือดีเด้อเฮ้ย
อัน ลองดูลองให้ฟังเนี่ย
ลอกเป็ดอยู่บ่เขาลอกเพลง
เสียงหัว
ชุนเจ้าเจ้ามาอยู่ในทีมทุกคอยต้องเก่งทุกอย่างได
เป็ดอยู่ไหน แม่นึง
ก็เก่งอยู่หักแต่บ่
เออ ต้องแสดงออกว่าทุกอย่างต้อง
เขาเป็นนักแสดง
เออ ต้อง support คำเว้าของหมู่แต่ละคนเขาการเขาหยังต้องหูต้องฮอ
โอ้ยมือแรกยังตื่นเต้นบ่
หูต้อง
อ้าว
กล้าบ่
หูต้องฟังตาต้องไวปากก็ต้องไวพร้อม อืมตาเบิ่ง
มือเลขแน่เนาะมันยังบ่
เออเบา
หู
ลื่นมันยังบ่สิ้น
เป้ได้ติ
ฟังเออ
เนาะ
เห็นบ่บอกเป้นะซุมื้อแล้วสบายแล้ว
แม่นเอ็นอยู่ละถ่ายคลิป
เอาบอกคิดทอดมาเบาเป้นะ
แบบมันก็ได้อยู่
ไป
ยังบอกคิดทอดบ่
เอ้ออยู่ในใจนะคะ
อยู่ในใจว่าซั่น
น่ะ
อืม อันนี้ซื้ออหย่างเนาะ What's your name
สื่อสี
ซื้อสี
แม่น
อ้าวซื้อสีเปลี่ยนชื่อไว้ก็บ่ได้บ่
สีหยังบัดนี้
คือหมู่ข้อยก็อีสี
ฉันจะเอิญไปเอิญพี่เอิญถือติเอิญผู้หนึงกับผู้หนึงสิขาดซะ
ชื่อชื่อปกติเลยน่ะไหม
สีทอง
ฮะ
สีทอง
สื่อจริงกับสื่อสีทอง
อ๋อ บ่าวสีทองพี่น้องเออเต็มๆนะบ่าวสีทอง
แต่ว่า เอิ้นเอิ้นแบบเต็มๆมันนะ
แล้วก็มีช่องอยู่พื้นฐานพื้นฐานก็คือมีเรามีช่อง YouTube ของเราเป็นของตัวเอง
ช่องเบาสี
ช่องบ่าวสี
บ่สี X2
XO
X สอง
X2 X2 อะนะ
X2 X2 อ๋อ
แม่น แม่น สองเลย X2
อะเข้าไปเจาะไปซ่อมไปแหน่เพิ่นเบิ่งเด้อเจ้าค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
พาเข้าไปส้มไปแย่งไป
แวะโซ่มึงได้
ก็คือสิว่าบ่ปล่อยบ่ด่าเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเป็นน้องใหม่เนาะเพิ่นสิรับบ่ได้นะคะบ่แม่นนางอำมรากาแขนะคะเออ
น้องใหม่นะ
น้องใหม่นะคะน้องใหม่นอนบอกแวะๆอย่างนี้ล่ะค่ะเออ
สรุปมืออื่นนะนางมีแห้งไปแห่ปะป่านะครับพี่น้อง
คาจิ แม่นก็สิมีแฮงอยู่เจ้าค่ะมื้อนี้ก็ไปในเมืองมา ในเมืองมาผัดว่าเหมาเทือนผัดว่า อันน้ำยังเฮงแตก <laughs> น้ำยังเฮงย่อยพี่น้องมาแล้วก็มาฮอดเรือนแล้วก็พาวขึ้นมาล้างแผลเจ้าค่ะย่างมาฟงสั้นสูนสูงเคยเข้าไปในเมือง
เจ้าของอะไรกันมา
เรื่องเจ้าค่ะมาถึงนี้ก็แสดงลาพาจากขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอ้ายวัสุกุทุกคนนะเจ้าค่ะ โดยสบายดี เวลาว่างๆก็จะไปหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องยังคิดฮอดไข่มดแดงจะไปหาขุดหาก้นไปหาเยืองคือเก่าแหละพี่น้อง ไปหาสอนคิดฮอดเจ้าค่ะ นอนถ้ากินก็รู้สึกว่าลำบากใจผู้อื่นหามาหากินเจ้าค่ะ ไปแล้วพี่น้อง